ขอเสียงปรบมือต้อนรับไผ่ดาวดิน
ไผ่ดาวดิน พี่น้องเอ้ย ปล่อยเพื่อนเราเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองประยุทธ์ ประยุทธ์ ประยุทธ์ พี่น้องครับ เอ่อเมื่อ ปีที่แล้วนะครับผมเคยมาพูดที่นี่นะครับวันที่มีการชุมนุมแรกๆเนาะ แล้วความหวังมันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมอยากแค่จะบอกว่า เวลาที่คนสู้เยอะ มัน มันดีฮะ มันดีมากๆเลยฮะ แต่สิ่งสำคัญคือ เวลาสู้ยาวอ่ะ มันจะเหลือกันเท่าไหร่ เวลาคนที่ต่อสู้เยอะๆเวลาที่ต่อสู้แบบตอนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่า พ่อแม่พี่น้องเยอะมากเหมือนศาลพระภูมินะ ครับ ขอบคุณมากครับ ก็ ตอนที่ผู้คนออกมาเยอะๆเนี่ยตอนที่มีความหวังการต่อสู้ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง แต่การที่เราเริ่มหมดหวังการที่คนน้อยไอการต่อสู้นี้มันต่อสู้ด้วยหัวจิตหัวใจใช่ไม่ใช่ ผม ทุกการต่อสู้เราไม่เคย จากคนน้อยจากคนเยอะ ทุกการต่อสู้มันคือการต่อสู้แค่มีคนคนหนึ่งมาต่อสู้นี่แหละคือการต่อสู้ ถ้ามันมีคนคนหนึ่งไม่ยอม นี่แหละคือการต่อสู้ เพราะไอ้คนคนนั้นมันกำลังแบกเอาความคิดแบกเอาความเชื่อแบกเอาความฝันของความเป็นมนุษย์ต่อสู้ไปด้วย ผมสู้มาบนเส้นทางนี้สิบปีครับ ผม หมดหวัง ผิดหวังเศร้าเสียใจมาโดยตลอดนะครับ ผมไม่เคยต่อสู้ด้วยความหวังเลย ผมไม่เคยคิดเลยว่าคนอย่างผมจะไปชนะอะไรเขาได้ แต่สิ่งที่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยยอม ผมไม่ยอมที่จะหยุดสู้ไม่ว่าจะมีคนมาชูสามนิ้ว เป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นแสนหรือจะมีแค่ห้าคนเหมือนปีห้าเจ็ด เพราะการต่อสู้ มันคือเรื่องของหัวใจ พี่น้องหลายคนที่อยู่ที่นี่ครับใครสู้มาตั้งแต่สิบสี่ตุลายกมือขึ้น ใครสู้มาตั้งแต่หกตุลายกมือขึ้น ใครสู้มาตั้งแต่พฤษภาธมิฬยกมือขึ้น ใครสู้มาตอนเสื้อแดงปีห้าสามยกมือขึ้น ใครสู้มาตอนปีห้าเจ็ดยกมือขึ้น ทุกสิ่งที่นำพาพวกเรามาสู่ในวันนี้เพราะมันมีคนที่ต่อสู้ ถึงแม้ว่าสิ่งที่พวกเขาต่อสู้เหล่านั้นจะยังไม่ปรากฏเห็นผลจะยังไม่ชนะจะยังไม่อะไรก็แล้วแต่แต่การที่มันมีคนยืนหยัดต่อสู้ มันทำให้พวกเราออกมาสู้ใช่ไม่ใช่ การที่มีคนยืนหยัดต่อสู้มันทำให้พวกเราเห็นคุณค่าของความเป็นคนใช่ไม่ใช่ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องจำนวนคนมันเกี่ยวกับเรื่องจำนวนของใจ ผมเดินมาจากโคราชวันแรกๆมีแค่สิบคนมีแค่ยี่สิบคน เวลามันเหนื่อยเวลามันร้อน มันไม่มีใครอยากสู้หรอกครับ เวลามันเหนื่อย เวลามันต้องอะไรลำบากมันก็ไม่มีใครอยากสู้ เพราะมันลำบากเพราะมันเหนื่อยเพราะมันท้อแต่สิ่งนี้แหละไอ้ความลำบากความเหนื่อย ความยากต่างๆเนี่ย มันจะทำให้เราเลือกที่จะสู้ต่อหรือจะพอแค่นี้ เพราะอะไรครับเพราะสิ่งที่ผู้คนมานั่งอยู่ที่นี่สิ่งที่ทุกคนหวังสิ่งที่ทุกคนเชื่อมันคือเรื่องของอุดมการณ์ มันคือเรื่องของสังคมในจินตนาการที่เราต้องการมันคือเรื่องของชีวิตที่ดีใช่ไม่ใช่ แล้วมันเป็นสิ่งที่ เฮ้ยมันใช่หน้าที่เราเปล่า มันเป็นหน้าที่ของรัฐ แต่รัฐไม่เคยจัดสรรสวัสดิการให้ใช่ไม่ใช่ รัฐบาลเผด็จการ มีแต่กดหัวเราไม่เคยจัดสรรสวัสดิการให้เราเลยเพราะฉะนั้นแล้วมันจึงเป็นเรื่องของผู้คนที่ถูกกดขี่มันจึงเป็นเรื่องของผู้คนที่โดนกดหัวมันจึงเป็นเรื่องของผู้คนที่โดนมาโดยตลอด เพราะถ้าเราไม่โดนเราไม่ลุกออกมาสู้ใช่ไม่ใช่ การต่อสู้ ปีห้าเจ็ดพวกเราออกมาชูสามนิ้วไม่มีคนเลยแม้แต่มาชูกับเรา เราออกมาเคลื่อนไหว ทุกคนด่าเราหมด ถ้าใครคิดว่าวันนี้ ไอ โอ ทำงานหนักแล้วผมอยากบอกว่าปีห้าเจ็ดมีแต่พวกผมโดนด่า ด่าว่าไอ้แวนบ้างไอ้กุ้ยบ้างไอ้เด็กท้ายซอยบ้างไอ้นักเลงไอ้เกเรบ้าง วันนั้นมีแค่พวกเราห้าคนชูสามนิ้ว นะครับ แต่ณวันนี้ มันมีผู้คนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนที่มาออกชูสามนิ้ว คำถามของผมคือ ก็มันมีแค่ไอ้กลุ่มคนห้าคนนั้นออกมาสู้ ก็มันมีไอ้โต้งไอ้ชูมันมีไอ้โต้งไอ้ฟุก มันมีจูเนียร์มันมีพายุ มันมีไอ้พวกนี้ไงที่มันสู้ มันมีรัชชาที่ออกไปชูสามนิ้วหน้าโรงหนัง มันมีคนที่ออกไป อ่านหนังสือโดนจับกินอะไรไม่โดนจับก็ไอ้เพราะคนน้อยอย่างนั้นมันสู้ไง ตอนคนน้อยเราก็สู้ ตอนคนเยอะเราก็สู้ ตราบใดที่เราเป็นคนอยู่เราจะสู้ หลังจากพวกผมออกมาต่อต้านรัฐประหาร เราผิดหวังครับ ผมผิดหวังผมเสียใจ ผมเฟล ผมก็เลยไปบวชนะครับ ผมก็ไปบวชผมท้อมากในกระบวนการเคลื่อนไหวช่วงนั้นผมไปบวชนะครับผมไปบวชวัดสุขโต ผมมีโอกาสได้ไปเดินธรรมญาตรานะครับการเดินธรรมญาตราคือมันคือสิ่งที่ เรา ปฏิบัติธรรมเนาะท่านบอกว่าผมปฏิบัติธรรมทุกคนเชื่อไหมเนี่ย สมัยผมบวชเนี่ยผมปฏิบัติธรรมนะ ผมฝึกสตินะเจริญสติภาวนาตลอดนะ สิ่งที่ผมไปเดิน มันเห็นไอ้ตัวจิตและตัวกาย มันเห็นว่าถึงแม้ว่าตอนที่ผมเดินตอนบวชเป็นพระเนี่ยผมถอดรองเท้าเดินเดินเจ็ดวันนะฮะเดินใช้เวลาร้อยกว่าโลนะครับเดินเพื่อ ปฏิบัติธรรมเดินเพื่อพูดถึงปัญหาทรัพยากรพูดถึงปัญหาแหล่งน้ำในจังหวัดชัยภูมิ เราเดินไปเดินไปทุกก้าวที่เราเดินทุกก้าวที่เดินทุกก้าวที่ย่ำมันเจ็บ ทุกก้าวที่ย่ำมันร้อน แต่มันพิสูจน์หัวจิตหัวใจว่าไอ้ขาที่มันเจ็บอยู่แล้วทำไมมันไปต่อได้ มันไปต่อได้ไม่ใช่เพราะขาที่เจ็บหรือขาที่ไม่เจ็บแต่มันไปต่อได้เพราะใจ การเดินธรรมญาตราในครั้งนั้นสอนให้ผมรู้ว่า เราสามารถเดินต่อไปได้ในแม้ที่ขาเราเจ็บเราเดินต่อไปได้ถึงแม้ว่าพื้นมันร้อนเราเดินต่อไปว่าข้างหน้าจะมีขวากหนามอะไรมันขึ้นอยู่ที่ใจล้วนๆครับพี่น้อง แล้วตอน ที่ผมออกมา จากวัดนะครับผมก็ติดคุกต่อ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยู่คุกได้นานเพราะว่าผมก็เจริญสติในคุกเหมือนกัน นะครับ ก็ หลังจากโดนนะครับ ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสอง สังคมณตอนนั้นไม่เหมือนแบบนี้นะครับ ตอนที่ผมโดนไม่มีใครออกมาพูดถึงผมด้วยซ้ำ ไม่มีใครกล้าออกมาปกป้องไม่มีใครกล้ามาเรียกร้องคนเยอะๆแบบนี้มีแค่เพื่อนฝูงใกล้ๆตัวมีแค่คนที่ไม่กี่คนออกมาเรียกร้องมีแค่วีวอที่ออกมาเดินไม่ได้รับการตอบรับไม่ได้รับการสนับสนุนไม่ได้รับการเห็นอกเห็นใจเท่าทุกวันนี้ เมื่อผมเคยโดน ประมวลกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยสิ่งที่ผมโดนรู้ไหมครับว่าเพราะอะไร เพราะประยุทธ์ จันทร์โอชาอย่างเดียวเลย ประยุทธ์ จันทร์โอชาคือคนที่ใช้กฎหมายมาตราหนึ่งสองในการขังผม ทำไมล่ะครับผมออกมาต่อต้านประยุทธ์ จันทร์โอชาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดไม่ว่าเขาจะออกกฎหมายคำสั่งที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เราก็ไม่เคยกลัวไม่ว่ามันจะใช้กฎหมายมาตราไหนเราก็ไม่เคยกลัว สุดท้ายแล้วเขาใช้มาตราหนึ่งสองครับเพื่อให้ผมเข้าไปอยู่ข้างใน นี่ครับมาตราหนึ่งหนึ่งสอง มันจึงไม่ใช่กฎหมาย มาตราหนึ่งสองมันคือเครื่องมือ มันคือเครื่องมือที่เรียกว่ากฎหมาย มาตราหนึ่งหนึ่งสองทำลายชีวิตผู้คนไปแล้วเท่าไหร่มาตราหนึ่งหนึ่งสองทำให้ผู้คนถูกบังคับสูญหายมาตราหนึ่งหนึ่งสองทำให้หลายคนต้องลี้ภัย มาตราหนึ่งหนึ่งสอง เป็นปัญหาต่อการพูดคุยเป็นปัญหาต่อการแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผม ตอนที่ผมโดนไม่รู้ว่าผมจะดีใจหรือไม่ดีใจผมโดนคนแรกของรัชกาลที่สิบครับผมขอเสียงปรบมือให้ผมหน่อย ขอบคุณ ไม่มีอะไรดีเลยครับมาตราหนึ่งสองกฎหมายสั้นๆมาตราหนึ่งสองประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองบัญญัติไว้ว่า ผู้ใด หมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ราชินีรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการแทนต้องระวังโทษตั้งแต่สามปีถึงสิบห้าปี ประมวลกฎหมายอัตราโทษมันประมวลมันตัวบทมันแค่สองบรรทัด แต่มันทำให้ชีวิตผู้คนอีกกี่คนอีกกี่ร้อยคนที่ต้องติดคุกที่ต้องลี้ภัยที่ต้องตาย กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองไม่เคยชี้วัดความยุติธรรมเลยกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองแค่เอาเขาไปขัง กฎหมายหนึ่งสองไม่มีโอกาสให้เราได้ต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองไม่เคยแฟร์กับเราเลย คุณขังพวกเราตั้งแต่กระบวนการพิจารณาคดี ขณะที่กลุ่มอื่นๆได้ประกันตัว นี่มันหลักการอะไรครับมันหลักการอะไร มันไม่มีหรอกครับประเทศไทยมันไม่ใช่สองมาตรฐานมันไม่เคยมีมาตรฐานเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราออกมาเนี่ยเราต้องการมาตรฐานใช่ไม่ใช่ เราต้องการมาตรฐานว่าเฮ้ยไม่ว่าเพื่อนเราโดนระบบประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหาเพื่อนเราโดน เราต้องการมาตรฐานที่ว่าในเมื่อกปปสปล่อยได้ทำไมเพื่อนเราปล่อยไม่ได้ ไอ้ความเป็นคนมันมีอะไรที่ไม่เท่ากันวะ ไอ้ความเป็นคนที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยไอ้ความเป็นคนที่เป็นกปปสมันต่างกันขนาดนั้นเหรอ ไอ้ความเป็นคนที่มันไม่เท่ากันนี่แหละมันเป็นปัญหา สิ่งที่เราออกมาเราต้องการบรรทัดฐานหมายความว่าถ้ามีมนุษย์ ไม่ว่ากลุ่มคุณจะกลุ่มการเมืองไหนประกันตัวได้ถึงแม้ว่าศาลชั้นต้นตัดสินแล้วหลักการกฎหมายเป็นอย่างนี้ครับให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ถูกกล่าวหาคือผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำพิพากษาของศาลศาลชั้นต้นตัดสินกปปสแล้วแต่ก็ยังไม่ถึงที่สุดครับเพราะสิ้นสุดก็คือศาลฎีกา จำเลยมีโอกาสอุทธรณ์และฎีกา ฎีกาคือจุดสิ้นสุดหมายความว่าต้องศาลฎีกาตัดสิน คนคนนั้นถึงต้องไปอยู่ในคุก แต่เพื่อนของเรา เพื่อนของเรา เข้าคุกตั้งแต่ยังไม่พิจารณาคดีเลยพี่น้อง ผมไม่รู้จักเพนกวินผมไม่รู้จักอานนท์ผมไม่รู้จักสมยศผมไม่รู้จักบอลาแบงค์ผมก็จะออกมาสู้ มันเกินไปมันเกินไปมนุษย์กลุ่มหนึ่งทำได้มนุษย์อีกกลุ่มหนึ่งทำไมทำไม่ได้มนุษย์อีกกลุ่มหนึ่งใช้กฎหมายมนุษย์อีกกลุ่มหนึ่งทำไมใช้ในเรือนจำขัง กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเป็นอุปสรรคเป็นปัญหา นะครับมันเป็นปัญหา เป็นปัญหาต่อการพูดคุยเป็นปัญหาต่อทุกอย่างเพราะเขาเอากฎหมายนี้เป็นเครื่องมือในการปิดปาก ถ้าเราอยากจะพูด ถ้าเราไม่อยากโดนปิดปากพวกเราต้องยกเลิก ยกเลิก ยกเลิก พี่น้องครับ เรา ก็เป็นพวก มนุษย์หัวใจบางเนาะ เราเป็นพวกมนุษย์ที่ ซึมซับความรู้สึก เราซึมซับความรู้สึกของคนอื่น เราซึมซับความรู้สึกของพี่น้องบางกอย ตอนนี้พี่น้องบางกอยได้ปล่อยตัวแล้วครับ แต่อย่าเพิ่งดีใจ อย่าเพิ่งดีใจ เพราะสิ่งที่เขาบอกก็คือว่าให้ปล่อยตัวแต่มีเงื่อนไขห้ามพี่น้องบางกอยกลับขึ้นไปในใจแผ่นดินกลับขึ้นไปทำกินในที่ทำกินของตัวเอง ไอ้ที่ตบมือเมื่อกี้ยกเลิกแล้วโหยมัน รู้หรือยังครับว่ารัฐไทยรู้หรือยังว่าประยุทธ์ ไม่เคยแคร์ประชาชนเลย ที่ดินมันไม่ใช่ของคุณประยุทธ์ก็ไม่เคยไปใช้ ใครก็ไม่เคยไปใช้ที่ดินตรงนั้นแล้วจะไปยุ่งอะไรกับพี่น้อง พี่น้องเขาอยู่มาก่อนที่จดหมายจะมีนะครับ พี่น้องคนเราเกิดมาก่อนที่จดหมายจะมีไอ้กฎหมายในที่มันละเมิดสิทธิ์ไอ้กฎหมายในที่มันจำกัดสิทธิ์ของความเป็นคน มันก็ควรจะยกเลิกใช่ไม่ใช่ ทั้งหนึ่งหนึ่งสองทั้งกฎหมายที่ดินตอนนี้พี่น้องบางกอยนะครับออกมาได้ก็จริงแต่มีเงื่อนไขห้ามกลับไปหมายความว่ารัฐบาลหมายความว่าหน่วยงานต่างๆตัดสินแล้วว่าห้ามพี่น้องขึ้นไป ทั้งที่จริงเรื่องนี้มันต้องพิสูจน์กันว่าระหว่างกฎหมายกับพี่น้องใครจะมีสิทธิ์อยู่กว่ากัน กระบวนการตรงนี้มันไม่มีนะครับ และอย่างที่ผมบอกอีกแหละ ก็มันมีกลุ่มคนที่สู้นั่นแหละพี่น้องบางกอยก็สู้ มันคือการต่อสู้ของผู้ถูกกดขี่มันคือการต่อสู้ของกลุ่มกลุ่มคนเล็กคนน้อย ที่ไม่พอใจต่อสังคมนี้ที่ไม่พอใจต่อระบบกฎหมายนี้ ไอ้กลุ่มคนเล็กคนน้อยนี่แหละ สิ่งสำคัญคือมันต้องยืนหยัดความคิดแบบนี้ให้ได้ ความคิดที่ผมว่าไอ้ความคิดแบบนี้คือความคิดแบบไหนความคิดที่มองคนเท่ากัน ไอ้ความคิดที่ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครหน้าไหนอาชีพอะไร ตำแหน่งอะไร เป็นยังไงคุณก็คือคนเท่ากัน ไอ้ความคิดที่ว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทุกคนมีสิทธิพลเมืองและสิทธิการเมืองไอ้ความคิดแบบนี้เราต้องยืนหยัดใช่ไม่ใช่ ไอ้ความคิดที่ว่าเฮ้ยไม่ว่าเราเนี่ยจะโดนจับหรือไม่โดนจับแต่เมื่อเมื่อความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นพวกเราทุกคนออกมาใช่ไม่ใช่ ไอ้แนวคิดที่ว่า เมื่อมี save จะนะไอ้พวกเราก็ช่วยกัน save จะนะทั้งที่ไม่ได้อยู่ใกล้บ้านเราเลยใช่ไม่ใช่ มีกรณี save บางกอยเราก็ save บางกอยทั้งที่เรามีที่ดินอยู่เรามีบ้านใช่ไม่ใช่ เราต้องยืนหยัดความเป็นมนุษย์ความเห็นอกเห็นใจกันแบบนี้เพราะรัฐไม่เคยมองเราเป็นมนุษย์ จงหยัดจงยืนความคิดของเราไว้ให้ได้ เราไม่เราไม่รู้ว่าเราจะชนะวันไหน แต่สิ่งที่เรารู้คือทุกคนต้องช่วยกันหยัดยืนความคิดแบบนี้ เราต้องเชื่อเราต้องยืนยันว่าไม่ว่าความไม่เป็นธรรมอะไรจะเกิดขึ้นแต่พวกเราจะมายืนหยัดในความคิดแบบนี้ใช่ไม่ใช่ ถ้ามีคนขังเพื่อนเราเองถ้ามีคนใช้ความรุนแรงทางกฎหมายพวกเราจะมายืนยันความคิดแบบนี้ใช่ไม่ใช่ มันก็แค่นี้เองพี่น้อง สมัยก่อนคนน้อยคนเยอะจะคนเยอะคนน้อยเท่าไหร่ความคิดมันยังมาถึงวันนี้ เราต้องยืนหยัดยืนหยัดจนกว่าผู้คนจะออกมาร่วมกับเรา เราต้องยืนหยัดถ้าเราไม่ยืนหยัดถ้าเราไม่ยืนยันว่าไอ้ความคิดแบบนี้แหละคือความเป็นคนคือความสมบูรณ์แบบของความเป็นมนุษย์ ไอ้ความเห็นอกเห็นใจนี่แหละ ไอ้ความที่ เรามีน้ำตา เรามีหัวใจ ถ้าทุกคนมีน้ำตาทุกคนรู้สึกสี่คนเพื่อนเราโดนจับใครเศร้าใครเศร้าบ้างยกมือขึ้น ใครเสียใจบ้างสี่คนโดนจับใครเสียใจบ้างที่พี่น้อยบางกอยโดนจับ ใครเสียใจบ้างที่พี่น้องเหมืองทองเหมืองแร่ทองคำโดนขนแร่เถื่อน ใครเสียใจบ้างที่ แร่ปูนโดนถลุงไปหมดแล้วพี่น้องกลุ่มเมืองเมืองหินแร่ลงไฟยังต่อสู้กันอยู่ พวกเราเป็นคนที่มีความรู้สึก เรามีความรู้สึกผิดชอบชั่วดี สิ่งที่เราต้องการเราไม่ได้ต้องการความถูกใจใช่ไม่ใช่ การปล่อยเพื่อนเราไม่ใช่ความถูกใจแต่มันคือความถูกต้องการปล่อยพี่น้องบางกอยและคืนที่ดินให้เขาไม่ใช่ความถูกใจของเราแต่มันคือความถูกต้องการยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองไม่ใช่ความถูกใจเราแต่มันคือความถูกต้อง และการที่พวกเรา จะออกมาไล่ประยุทธ์ จันทร์โอชา มันคือความถูกใจเราและมันคือความถูกต้อง คุณไม่มีความชอบธรรมตั้งแต่วันที่คุณเข้ามา คุณไม่มีความชอบธรรมอยู่มาเจ็ดแปดปีแล้วสิ่งที่ทำก็ใช้หนึ่งสองขังคนนั่นแหละ ขังตั้งแต่เป็นคสช จนขังมาถึงจนเป็นรัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง ไม่ว่ามันจะเป็นแบบไหนมันก็ใช้หนึ่งสองขังพวกเรา ไม่ว่ามันจะเป็นแบบไหนมันก็ไม่เคยให้ที่ดินให้กับพี่น้องชาติพันธุ์ ไม่ว่ามันเป็นแบบไหนมันก็จะไม่ให้เราแก้ไขรัฐธรรมนูญ ประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าจะบอกยังไงนะครับผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรผมแค่รู้สึกว่าในเมื่อเพื่อนเราโดนจับสิ่งแรกที่ผมคิดคือผมรู้สึกว่าอยากทำอะไร แล้วเราก็แค่เลือกที่จะเดินออกมา ผมก็อยากบอกพี่น้องแบบนี้แหละ เมื่อเรารู้สึกเมื่อเรารู้สึก ผิดชอบชั่วดีกับความเป็นธรรมต่างๆเรารู้สึกมีหัวจิตหัวใจ จงทำตามหัวใจครับ จงทำตามหัวใจ จงออกมาทำอะไรสักอย่างก็ได้เพื่อมายืนยันความคิดความเชื่อผมก็แค่เอาตัวออกมาจากบ้านเอาตัวออกมาจากที่สบายๆแล้วมาเดินให้คนเห็นว่ากูไม่เอาหนึ่งหนึ่งสอง เอาตัวมาตากแดดให้ดำไปกว่าเดิมเพื่อบอกว่ายังมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับการใช้หนึ่งหนึ่งสอง เอาตัวออกมาตากแดดออกมาเดินเพื่อบอกว่า พี่น้องเอ้ย ปล่อยเพื่อนเราเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองประยุทธ์ ประยุทธ์ ประยุทธ์ การต่อสู้ สิทธิเสรีภาพไม่เคยได้มาจากการร้องขอสิทธิเสรีภาพได้มาจากการต่อสู้เท่านั้นและณวันนี้ ใครที่จะอยากต่อสู้ไม่ว่าจะคนน้อยคนเยอะออกมาร่วมกับเราออกมาเดินกับเราออกมาเดินทะลุฟ้าไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ความไม่เป็นธรรมทางสังคมเกิดขึ้นเราจงมารวมตัวกันเพื่อยืนยัน ความคิดความเชื่อของเรา ว่าคนมันเท่ากันใช่ไม่ใช่ มายืนยันความคิดความเชื่อของเราว่า เราเชื่อในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรมใช่ไม่ใช่ มายืนยันความคิดของความเชื่อของเราว่าพวกเราเนี่ยคือคนเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ว่าจะมีหนึ่งคนไม่ว่าจะมีแสนคนไม่ว่าจะมีล้านคน ถ้ายังมีคนอยู่การต่อสู้ยังไม่ที่สุดและเราจะไม่แพ้เราจะแพ้ต่อเมื่อเรายอมและที่นี่มีใครยอมบ้างไหม ประยุทธ์ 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 นับถือทุกคนที่ไม่ยอมแพ้ครับผมก็จะไม่ยอมเช่นกันเพื่อนเราอีกสี่คนก็จะไม่ยอมเช่นกัน ผมเชื่อว่าพี่น้องบางกอยก็จะไม่ยอมเช่นกัน ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณทุกคนมากที่ออกมาต่อสู้กัน ขอบคุณทุกคนมากที่มีหัว ใจขอบคุณทุกคนมากที่เห็นใจเพื่อนๆขอบคุณครับ